สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สาวลาวทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยมื้อนี้ทางช่องสาวลาวพารวยเนาะก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เนาะ578 เพื่อที่สิมาตามอาสิมาแสดงความยินดีกับปู่เนาะหลังจากตัวเลขออกเนาะอ่าเลขปู่ก็ได้เข้าเนาะ14 กับ 94 เนาะเข้าบนล่างเต็มๆเลยเนาะมื้อนี้ก็เป็นตอนแรงของวันหวยออกเนาะ เอา FC ท่านใดเนาะเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากช่องสาวลาวพารวยที่สิมาเอาเอามานำเสนอเนาะมาเป็นตัวเลขแนวทาง เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากะไปแสดงความยินดีกับปู่578พร้อมๆกันเลยกับสาวลาวพารวยเนาะ
อืม
กราบนมัสการปู่
มัน มันไปตารางสร้างหวน
บนเนาะปูเนาะให้บนออกล่าง
เออ
ก็บ่เป็นหยังปู
บัดนี้เอาบนล่างเลยบัดปู
นับอยู่ได้มันอยู่เด้
เมียนค่ะ
มันมีจักตัวเลย
อืม
ครับ
เมียนค่ะ เอาดับให้แน่ปู เอาพี่น้องให้ตองหวัดเลยนะคะบอบรอสานะคะเนาะ
เอาตัวนี้มาโซนครับ เอาครับ นี่ปูไห่ตองหวดเลยนะครับ บนล่างเลยครับ
ปูให้ให้
ดับบนล่าง
บนออกล่างให้ล่างออกบนเนาะพี่น้องแต่กะผู้ใดซื้อบนล่างโศกมานะคะเนาะ
ครับกามี FC หลายท่านนะครับ ที่โชคหมันครับ เพราะว่าแนวทางกับแอดก็บอกอยู่ประจำว่ามันมีบนเป็นมีบนมีลางนะครับ แนวทางตัวเลขครับ
นี่นะคะ เนาะของปูนะคะ
ครับ นี่ครับของปูนะครับอ่ะมาแสดงความยินดีครับ เอาเอาตัวเก้าโชว์ให้ FC เขาเบิ่งก่อนนะครับ
แม่นเข้าบนเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะตัวเลขแนวทางของปู่578
นี่ครับ อ่าครับ
จังมากมากเจ้าเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้
ครับประการแนวทางมันก็มีบนมีลางล่ะครับ
FC เพิ่นเรียนบนล่าง
ครับ
โอ้เพิ่น
เก้าสี่มันอันออกเลขอัน
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่
อืม
เพิ่นโทรมาบอกปูว่าว่านซื้อได้อยู่โอ้เอาพี่น้องเพิ่นว่าหมานกันอยู่เนาะค่ะเนาะโทรมาหาปูหลายนะคะ
อ่า โอ้ย ก็ยังว่าฝันดีฝันดี
มีแต่คนมาเนาะงวดนี้
ฝันว่า
ค่ะ
ฝันว่าเลข
เห็นล้อเก่าก็ยังว่า
แม่นก็เลย
ก็บอกเลขว่าเลขสิออกอยู่รถพหัสมันมีเก้ามีสี่มีหกเลขสิออกอยู่หัน
อืม
อืม
บอกปันนั่นล่ะ
ค่ะ
ทะเบียนรถพหัสแต่มันมีเก้ามีสี่มีสามมีหก
มันสิเขียนก่อน
ก็เลยออกเก้าสี่เลยเนาะปู่กับหนึ่งสี่
ออกเก้าสี่ปูเสียดายซื้อไม่ได้ เขากัน
โอ้
โอ้ไล่ มันอะไรอ่ะ
ครับ
เขาตรงๆเลยล่ะมานี่ก็ลาบแล้วบัดเรียนท่านนั่นละบนล่างไปเลยแล้วรอเบิ่งเลขล่างสรุปเลขล่างอันนี้บนล่าง
ครับ แนวแนวทางมันก็มีบนมีลางล่ะครับปู
สิบหกได้บัดนี่
ครับ
ค่ะ
เดือนแปดได้บัดนะมาอีกแล้ว
ครับ
เอาไว้หั่นล่ะยังบ่ต้องตอดมา
อืมสิได้ภาคมาเพิ่นเลยอืมอืม
เข้าบนเข้าล่างตัวเลขของปู่อันนี้คุณให้ต่องวดแม่นบ่นี่
เออเออเออ
ต้องงวดนี่
อืมต่องวดวันที่สิบ
สิบหก
เออ
หกสิงหา
เออ เออ ได้ได้ได้รอกันนะเลขกำลังวันบางหันสิบห้าแม่นบ่ปูกะว่าหนึ่งกับหามัน
ครับ
แม่น
สิไป มันบ่ออกน้ำกัน
ค่ะ
แม่น
บ้านนี้วันหยังละบาดนี้ ที่สิบหกได้บาทนี่
แม่น
ออกวันพุธ
ครับ
แม่นบอกปู
ว่าวันอังคารเนาะ
ว่าหลังข้านได้ปู
งวดวันที่สิบหกสิฮอดนี้ออกวันอังคารเนาะ
วันอังคารต้องสิบสองแปดเป็นเก้าสิบหกวันอังคารแปด
ค่ะ
เพราะว่าเลขกำลังวันมันแปดได้วันอังคารอาจจะมาล่างเพราะว่าเลขอยู่นี่เล่นบนเล่นล่างตามสูตร
ค่ะ
ครับ
ตาม
อันอัน
อืม
สูตรมันไม่เท่านี้
นี้เลขดับเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
เลขดับปูนี่ดับอยู่จริงๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
งับ
สิบคือสิบหน่วยคือหน่วยจังไหนว่าไปตารางวันนี้โว้ย
ครับ
ไปตารางติปู
เอ้ยสิบสี่หนึ่งเป็นหลักสิบสี่เป็นหลักหน่วย
ค่ะ
จังไหนจะว่าลงตารางเออมันนี้ก็ตามสูตรมันนี่แหละ
ครับนี่แนวทางประจำงวดวันที่ 16เด้อครับงวดตัดไปครับตอนนี้ทางช่องเฮา
แต่เด้
ครับ มาแสดงความยินดีกับปูนะครับ
เก้าสี่น่ะมันกากบาทมันโกงกันปูว่าบ่มั่นใจจะเศร้ามาใส่แล้ว
อืม
FC ว่าเก้าสี่ไม่ออกหรอกปูมันโกงกากบาท
เออ
มันบ่จะออกมาใส่ มันผิดผิดก็คือบ่เอามาใส่ออกเก้าสี่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะแม่นี่ลีล่ะ
ครับ
นั่น
ปู เอาสายเขาดีดีค่ะพี่น้องคะเอปูหลายนะคะ
โอ้
เนาะค่ะ เพิ่นโทรมาหลายนะคะ เพราะว่าเลขปูเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องค่ะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ อันนี้เป็นชุดดับบนล่างนะคะ สูตรนี้คือดับยูอีลีนะคะ เนาะอ่างวดก่อนกับว่าเขางวดนี้กับว่าเขาอีกนะคะ ดับบนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับนะคะ เนาะเพราะว่าปูก็เขียนให้แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ชุดนะคะต่องวดก็คือวันที่
ข้างบนข้างล่าง
16 นะคะ สิงหาคมนะคะ 2565 นะคะ พี่น้องคะก็คือปูไหมาบนล่างนะคะ
งวดงวดก่อนงวดก่อนก็เข้าบนล่าง
บนล่างนะคะ 0474 03 73 นะคะเนาะก็คือปูไหมาตองหวดเลยพี่น้องหลังเลขออกนะคะเนาะ
เออเอามีสายเข้านะมีสายเข้านะ
ครับ
แอดและทีมงานนะคะ
แม่น
ช่องฉบาผ้ารวยนะคะ
อ่า
วิไลไหโชคนะคะ สาวเล่าวผ้ารวยนะคะบาวกุ้งผ้ารวยนะคะ
ฮัลโหล
เดินทางมานะคะ ในส่วงแรกนะคะหลังเลขออกนะคะสี่โมงแรกเนาะพี่น้องเนาะมาตามตองหวดเพื่อพี่น้องสิได้เอาไปเป็นแนวทางนะคะ เพื่อสิได้ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะปูกับว่างวดที่ผ่านมานี่ปูฝันดีแห้งพี่น้องคะกะเลขปูกับเขาทั้งบนทั้งล่างอีกนะคะเนาะ
โอ้เสียดายเสียดาย
ครับ เอาเฮาก็มารอติดตาม
ก็ขอแสดงความยินดีนะ
อืม
ครับ
คะนำปูนำ
นำ
FC แฟนคลับนะคะ ที่ติดตามแนวทาง
ใช่ใช่
ครับ
ของปู 578 นะคะ
เออ
ครับเอาก็มารอติดตามอีกครับงวดประจำวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ว่าแนวทางของปู
เออ
578ครับสิเดินดีอีกบ่สิเดินต่ออีกบ่นะครับ
อืม เออ
อ่าแคปหน้าจอไว้ครับแนวทางตัวเลขของปูนะครับ
ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอฟังจากปากปูอีกนะคะเนาะเพราะว่าปูเดี๋ยวนี้ซ้าย
งวดหน้าเล่นบนล่างเลยนะ
FC เขาหลายแห้งค่ะพี่น้องคะเพราะว่า
ครับ
เออเออ
เหล็กปูแตกนะคะเนาะ
ครับบ่มีเวลาให้สัมผัสเลยครับ สายเขาอยู่ตลอดเลยครับ สายซ่อนแต่นึ่งพึ่งพืชนะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้
เลขออกแล้วก็เวลาบ่มีเนาะบ่ค่อยมีเวลาน้อย
อ๋อ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
FC ก็โทรเข้าเรื่อยๆ
เออเดี๋ยว
เอาแคปหน้าจอไว้เด้อ FC ทุกคนเนาะ
ตัดได้บ้านนี่
เอาตัดเลยค่ะ
ตัด
เห็นบ่นี่
ครับ
ค่ะ
งวดก่อนปูมาที่หาปูก็ตัดเห็นบ่
ซีซี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตัดทีมมาปู
ออกไปมาเหลือสาม้คู่ตอนนี้ได้บาทนี่
โอ
อ๋อฟันให้สาม
ตัดเจ็ด
อืม
คู่เลย
สี่ โอ
สิบห้าว่าหัน้ปูก็ลงให้แต่ว่าปูตัดเป็นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
บาทนี้เหลือเท่านี้
สามคู่เน้นๆเลยเนาะบนล่าง
เหลือสามคู่เน้นๆเลย อ๋อค่ะ
เหลือทำเก่า
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาสามคู่นี่แล้วเนาะปูเนาะ
เหลือทำเหลือตามนั้น
ครับ เอา
เอาพี่น้องปูให้เหลือสามคู่แล้วนะคะเขาก็
ครับถือว่าต่องวดเลยนะครับ
ค่ะต่องวดนะคะเนาะ
นั่นปวดมาปฏิทินนั่น
ครับ ครับ
เต็มเต็มๆ
ปฏิทิน ปฏิทินเงินล้านบ่ปู
เลขเด่นเขาไปเด้
อืม
อ๋อเลขเด่นเขาเป็นบ่ปู
เลข เลขเด่นเขาหนึ่งสี่
อ๋อหนึ่งสี่พี่น้องคะนี่ค่ะปฏิทินปูนะคะเนาะอ๋อค่ะแมนแมนนี่ค่ะ
สองกับสี่ แต่ว่าเป็นตัวกลับเด้
เขาหนึ่งสี่
บาดนี้เลขเด่นเขาบันเห็นบ่มันมีบ่บันมีสามตัวของปูมันมีหยังล่ะ
อ๋อ
นั่น
โอ้ของปูกับโอ้ชนอีกแล้ว
งวดสิมานี่สามกับห้าของปูติดสามบ่บัดนี่
ครับ
อ๋อค่ะ
เออว่าคันนี่ของปูมีสี่พร้อมเห็นบ่นี่เลขสี่
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
อาจจะเข้าตัวนี้
ชนกันอีกเนาะปูเนาะ
สามศูนย์
อ๋อค่ะ
ครับ
บาดนี้ปู
งวดงวดนี้งวดวัน
นั่นเด้
ให้มันมีสามศูนย์มัน
ที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นเด้นั่นบ่เก้าสี่
อันนี้เป็นตัวกลับ
ครับ
บาดนี้ระวัง
ค่ะ
อาจจะเป็นตัวกลับนี่
อ๋อโอ้ยอยู่พี่ก็ออกได้ปูพี่น่ะ
นั่นเด้
เฮ้ย
อยู่หาง
เก้า
ปูก็ยัง
พญานาค
สี่
ว่าดีมันดูดี
อ๋ออยู่หาง
ครับ
มันมีเก้าสี่แปดสี่กับห้าแปดที่ผู้ให้สามตัวนั่นน่ะ
พญานาคก็ออกพี่น้อง ค่ะ
มันมีเบิดนั่น
ค่ะอ๋อเอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
เขาเป็นกับเขา
เนาะ
ตัวนี้นี่เห็นบ่เนี่ย
ค่ะแมนค่ะ
ครับ
เห็นบ่
อยู่หางพญานาคเลย
อืม
ให้ตรงๆเลยล่ะ แต่ว่า
ค่ะ
เก้าสี่ตรงๆเลยเนาะ
FC เขาเจ้าเขาส่วนหลายซื้อบนคือบนล่างก็ล่าง
โอ้อยู่
โอ
ครับ
ปฏิทินก็เข้าทั้งบนทั้งล่างคือกันเนาะ
้ย แต่ว่าก็ถือกอยู่มีผู้ถือกอยู่
ค่ะ โอ้คนหมา
อืม
มันเรียน
หลายอยู่เนาะปูเนาะ
บนล่างมันเรียนบนล่างอยู่
ค่ะเอา ค่ะ เอาสุดท้ายก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วสองงวดแล้วนะทั้งบนทั้ง
ครับ
ค่ะ
ล่าง
เอาพี่น้อง
เขาพรรษาเลยขันน้ำมนต์เต็มเต็มๆเลยแมันว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
เก้าซี่น่ะ
ครับ
แมนค่ะปู
อ่
แมน
คาน้ำมนต์กับ
า
โอ้
เขา
เต็มเต็มๆเลยล่ะ
เลขขันน้ำมนต์ของปูเนาะ
ค่ะ เอาพี่น้อง
ผู้กติออกจากขันน้ำมนต์มามันมีเก้าซี่พร้อมนะนะ
ค่ะ
ครับ
อืมขันน้ำมนต์มันออกตรงๆเลยล่ะงวดต่อไปอีกสองมือจังสิล่วงให้ล่วงจะไปเฮ็ดการม้วนเอาล่อ
โอ
โอ
หามาเฮ็ดเห็น้ว่าเก้าซี่มือเครื่อง
้ ค่ะค่ะ
โอ
อยู่
แมนอยู่พี่น้องนี่ค่ะอืมคักคัก
้ เก้าสี่
ครับ
เอาค่ะ
สามตัวเลยแม่นว่า
ค่ะ
ครับ
ห้าเก้าสี่
ค่ะ
ครับ
โอ้
แมนค่ะ
แม่นเนาะก็มีห้าเก้าสี่คือกัน
ว่าตั้งสามตัวเลย
ค่ะ
ห้าเก้าสี่
เห็นแล้ว
เหงอ
ค่ะ
เดี๋ยว FC ทะเลาะเอาในขันน้ำมนต์
ครับ
ค่ะ
แม่นงวด
เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ
แล้วมันมีเท่านั้นเลข
เนาะปูกะ
เอาบนล่างไว้เลย
ให้บนล่างนะคะ เนาะก็คือ
บน
ครับ
ศูนย์สี่
ล่างไว้สักก้อนไปหาลอตเตอรี่เลย
ศูนย์สามเจ็ดสามค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเดอร์ค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสาธุค่ะปู
สาธุ
สาธุปู
เออเออเออ
ครับ
ห้าโมงก็ได้ไปสวดมาติกาแล้วเนี่ย
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทางเนาะต่องวดของปู578เนาะปูก็จะให้เฮามาสามหางแคนๆเนาะบนล่างเนาะอ่าก็จะมี0 0 4 0 3เนาะแล้วก็73เนาะเอา FC ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะถ้ามักก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านบ่ว่ากันเนาะสำหรับงวดวันประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2565 นี้เนาะ เอาสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถึกหวยกันทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเอาไว้พบเจอกันคลิปต่อไปเนาะ。